สวัสดีครับพบกับช่องเด็กโข่งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Chogokin Rockman X นะครับผมนี่ ตอนนี้ก็จะให้อะไรมาล่ะ ให้เกาะมานะเป็น Giga Armor นะครับผมแล้วสามารถ ไปประกอบร่างกับรัดเป็นสกูตเตอร์ได้ด้วย นี่ โอเค งานจะเป็น die-cast นะครับ มีส่วนผสมของ die-cast Rockman นี่ ตัว X นี่สามารถเปลี่ยนมือเป็น Buster ได้สองข้างเลยนะ ผมชอบตรงนี้แล้วก็ เกาะ นี่ แล้วก็ทำเป็นสกูตเตอร์ ลอยฟ้าเหรอ รัดก็ ไม่ค่อยรู้จักรัดอย่างนี้นะรัดภาค X ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ไปดูรีวิวกันเลยครับ มาดูจุดขยับของ Rockman กันนะครับผมมาดูตั้งแต่หัวนะครับ จะเป็น ก้ม เงยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็เนี่ยผมควงหัวให้ดูเลย ก็หมุนหัวได้380ปึ๊บ เสร็จแล้วมาดูหัวไหล่นะครับ หัวไหล่นี่ ฉากออกมาไม่ได้นะ เพราะติดส่วนของเกาะนะครับ จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ แต่ถ้าควงเนี่ยได้360อยู่แล้ว แล้วก็จะมีข้อศอกนะครับ แล้วส่วนของแขนเนี่ย จะเปลี่ยน Buster ได้นะ คือนี่ เปิดฝาแขนออกมาอย่างนี้ แล้วก็ดึงอันนี้ลงมาหน่อยนึง เดี๋ยวนะ มือหลุด ดึงลงมาหน่อยนึง แล้วก็หมุน อย่างนี้ แล้วก็ดันเข้านะครับ นี่ ได้มือเลยแล้ว Buster เปลี่ยนได้สองข้างนะ ข้างนี้ก็เปลี่ยนเป็น Buster ได้ หรือว่า
ข้างนี้แข็งนะพี่ ผมก็ดึงออกมาไม่ได้ไม่กล้าฝืนเลย
ข้างนี้ก็เปลี่ยนเป็น Buster ได้ นี่ มาแล้วบัตเตอร์ มือก็เป็น ball joint นะครับมีมือให้เปลี่ยน2คู่นะ แล้วก็ บิดเอวนะครับบิดเอวได้ประมาณนี้นี่ ก้มเงยนะครับ ประมาณนี้เลย เห็นชัดไหม แล้วก็เตะขาหน้านะครับนี่เตะขาหน้าเตะหลังนะ เตะหลังขานี้ดีกว่า นี่เตะหลังนะครับแล้วก็งอขาจะงอได้เยอะหน่อยนี่ ไอ้งอข้อศอก <laughs> งอหัวเข่านะนี่จะได้ประมาณนี้งอได้เยอะ เอาไปทำท่าสไลด์นะครับแล้วก็กางขานะนี่ ขาก็กางได้ประมาณนี้ แล้วก็ ปลายเท้านี่ สุดเลย ดู นี่นะครับ ขยับได้เยอะอยู่นะแล้วก็ บิดได้นิดนึงหมุนได้ ประมาณนี้ เสร็จแล้วมาดูรัดกันนะครับผมรัด เป็นหมาของเรานี่หูจะกางได้นี่หู แล้วก็ปาก คอ หัวประมาณนี้นะครับคอขยับไม่ได้นะแล้วขาตรงนี้ก็เป็นบอลจอยนะครับนี่เป็นบอลจอย จะปรับองศาขาหน้าแล้วก็ ตัว ขาตรงนี้นะนี่เห็นชัดไหม แล้วก็ ปลายเท้านะครับ ปลายเท้าก็เยอะหน่อย ลำตัวทำอะไรไม่ได้นะข้ามไปเลยขาหลังเลยนะครับเหมือนกันคล้ายๆกับขาหน้า ประมาณนี้ แล้วก็ นี่งอขากางขานะครับ แล้วก็ปลายเท้านะนี่ แล้วก็หางนะครับ โอเคถือว่าทำออกมาได้ดีนะ แล้วจะเป็นลำตัวนี่จะเป็นเหล็กเลยนะจะรู้สึกแข็งแรง ใช่ โอเค เดี๋ยวไปดูตอนประกอบร่างกันครับ ครับแล้วก็จุดขยับอีกนิดนึงเกือบลืมตรงหน้าขาตรงนี้เป็นรอยตัดมันบิดได้นะบิดขาได้นี่ อันนี้ลืมพูดหน่อยนึงนะนี่ เดี๋ยว เก็บงานไม่ครบ ขาดใจโอเคครับ อันนี้ก็เป็น Rockman Giga Armor นะครับผม คือ เห็นอย่างนี้สวยนะ แต่คือเกาะหลุดง่ายมาก แกเป็นตัวช่วงปีก เอ้ย ช่วงแขนเนี่ยหลุดง่าย หน้าก็หลุดง่าย แล้วก็
ไหล
ไอ้ปีกข้างหลังเนี่ยไหล่หลุดง่ายหมดเลย ผมรู้เลยว่าทำไม <laughs> ตัวนี้คนไม่ค่อยเล่นกันนะแต่ว่าถ้ายืนเฉยๆเนี่ยสวย โอเค แล้วก็ ไม่มีที่ติอะความสวยอะแต่เรื่องงองแงงกระปองกระแปงเนี่ยนิดนึง แต่ถ้ายืนจัดท่าเข้าตู้แล้วผมว่าก็จบแหละ ไม่มีปัญหาอะไร ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็นี่ฝ่าเท้าข้างหลังก็เป็นเคลียร์ใสนะสวย นี่ ปีกตรงนี้ก็เป็นเคลียร์ใสนะครับ ก็จะมีลูกเล่นเอาปีกมากางแบบเป็นแผงปืน เดี๋ยวรอดูรีวิวกันนะครับ โอเค ยังได้ ครับ แล้วนี่ก็เป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับผมที่ใช้รัดเป็นพาหนะนะครับผมเป็นประมาณว่าสกูตเตอร์เหรอแล้วก็ใส่เกราะเข้าไปติดปีกติดอะไรเนี่ย แล้วมี Rockman ขึ้นไปขับนะครับ ผมว่าสวยนะ มันวางโชว์ได้เลย มันไม่ งนเงนหรือว่าอะไรอะผมว่าจบที่ท่านี้แหละ เป็นผมนะ ยัดตู้ท่านี้เลย โอเคนะครับผม ดีไซน์หรือว่าอะไรเงี้ย ตอนออกมา อารมณ์แบบ เนี่ย ขี่แล้วยิง blaster ชอบ แข็งแรงนะ เพราะว่าถ้าไปยืนใส่กรอบผมว่ามันจะกึ่งต้องยืนแบบตรงๆอย่างเดียว แต่อันนี้ มันก็ได้ action ใหม่แล้วก็ ไม่ค่อยมีลูกเล่นให้ ครบๆอย่างนี้นะ ผมว่าอันนี้มันดูมันร่วมกันดี ดูมันแบบว่า ผสมกันแล้วมันลงตัวนะครับ ใช่ ผมคงจะยัดตู้ท่านี้เลยครับ แล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามฝากด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ขอบคุณครับ